เขาผู้ขาขาวดังดอกบัว ยกใส่หัวบูชาพระพุทธ บูชาพระธรรมน้อมนำถวายพระสงฆ์มุ่งตรงต่อพระนิพพาน ขอให้พบดวงแก้ว ขอให้แคล้วปองมาร ขอให้มีความสุขสำราญในอนาคตกาลอันใกล้นี้เถิด
มันตรงนี้มันร่อน
สาธุลูก
ไม่ตรงแม่ของตรงนี้มันร่อนแม่ตรง
สาธุสาธุ ครับข้าวร้อนเราก็จับได้นี่สาธุเลย สาธุพนมมือด้วยลูก สาธุ
ยะถาวาริวะหาปูรา ปะริปูเรนติสาคะรังเอวะเมวะ อิโต ทินนังเปตานังอุปะกัปปะติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถา มะณิโชติระโสยะถา อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจังวุฑฒาปะจายิโนจัตตาโรธัมมาวัฑฒันติอายุวัณโณ สุขัง พะลังเจริญพร
ให้เราลองปูที่วัด
ครับอ้าว
ให้เราลองปูที่วัด
หยิบข้าวลูกหยิบข้าว
ให
คร้ั
เรา
บได้อ่ะ ใส่บาตรหลวงปู่
ให้เรา
สาธุครับ
ลองปู ให้เราลองปูดู
นิมนต์ พร้อมกันได้ไหมคะ อ่ะใส่บาตรหลวงปู่ด้วยลูก
ให้เรา
ครับใส่บาตรองค์ปู่หลวงปู่ทางนี้ลูก ทางนี้ครับสาธุ
นั่งเดี๋ยวใจ
เดี๋ยวก่อนลูกเดี๋ยวก่อน
พอแล้ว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 
เอาวางก่อนลูก
เดี๋ยว ยะถาวาริวะหาปูรา ปะริปูเรนติสาคะรังเอวะเมวะอิโตทินนังเปตานังอุปะกัปปะ
เอาจับ
อันนี้ไม่กวาดนั่น
ติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุสัพเพปูเรนตุสังกัปปา
นี่ไม่ใส่
จันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโสยะถา
เดินง่าย
อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจังวุฑฒาปะจายิโนจัตตาโรธัมมาวัฑฒันติอายุวัณโณ
เอาพนมมือไว้ลูก
สุขัง พะลัง
สาธุครับสาธุลูก
เจริญพร
นี่ไม่กวาดไม่นี่ไม่ใส่บาตรเลย
อ่ะเอาใส่บาตรหลวงปู่
เอานี่เอา
สาธุ สาธุครับ สาธุครับ
เอานี่เอานี่นี่เร็วนี่เร็วมานี่เร็ว
เอาค่ะ ค่ะ ครับ อ่ะรับพร
อภิวาทนสีลิสสะ นิจจังวุฑฒาปะจายิโนจัตตาโรธัมมาวัฑฒันติอายุวัณโณ สุขัง พะลัง
สาธุค่ะ